พี่น้องยายนางซื้อแมงจีนูนมาสิเอามาตำแจ่วสู่พ่อแม่พี่น้องกินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าซื้อมาห้าสิบบาทเพิ่นว่าเพิ่นขายตัวละบาทว่าซ่านพี่น้องจ๋า
เราต้องมาเด็ดปีกแล้วก็เอาขี้มันออกก่อนเนาะจะเสียไปคั่ว พอสุกสุกหน่อยๆเนี่ยสิเพื่อสิเอาไปตำแจ่วกินเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ยเด็ดปีกมันออกแบบนี้ เอาปีกมันออกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง บางโตถ้าเฮาบ่เอาขี้มันออกอะนะ เพิ่นสิไปกินไอ้ อิหยังล่ะ ยอดสะเดา ซึ่งมันขมขมนะพี่น้องจ๋า ถ้าบ่เอาขี้มันออกมันก็ขม หมายถึงบางโตเนาะจ้ะ นี่นางซื้อมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้ไป บ่ได้ไปขุดเอง เพราะว่าบ่ทันได้มีเวลาไปขุดเนาะแล้วก็อีกอย่างคนก็ไปขุดหลายสิได้เพราะ อ่าสิบยี่สิบโตบ่บุล่ะ
ล้างน้ำแล้วก็เอามาคั่วเนาะพี่น้องจ๋า ใส่เกลือไปหน่อยนึงเนาะจ้ะ ใส่เกลือไปหน่อยนึง พอแล้วบาดนี้เราก็สิเอาไปตำแจ่วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าตำแจ่วตำแจ่ว
ตำแจ่วแมงจีนูนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ก็มีไอ้พริกป่นแล้วก็หัวหอมใบหอมตำลงไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บาดนี้ก็สิใส่แมงจีนูนลงไปเนาะพี่น้องจ๋า แมงจีนูนที่คั่วเอ่อสุกแน่บ่สุกแน่นะเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ลงไปก็ตำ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  โอ้ได้หลายตัวละพี่น้องจ๋า ผู้เพิ่นขายเพิ่นว่ามีแต่โตแม่ไข่ว่าซ่าน พอเอามาแล้วมันคือบ่มีโตแม่ไข่พี่น้องจ๋า บ้านนี้ก็สิใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึงเนาะพี่น้องจ๋า น้ำปลา น้ำปลาร้าจ้ะน้ำปลาร้า เดี๋ยวมันสิเข้ม ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวจ้ะพี่น้องจ๋าผงนัวเนาะ ยั่วยั่วก่อน บาดนี้ก็ใส่ ใส่บักม่วงลงไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบักม่วงก็ได้บักม่วงแก้วมันเฮิมแหละเนาะเพราะว่ามัน มันว่ายแหละเนาะพี่น้องจ๋า อ่า บางคนก็อาจสิ ใส่บักนาว ใส่ บักขามอีหยังก็แล้วแต่เท่าที่เฮาหาได้แบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องจ๋า อย่างนี้ยายนางก็สิใส่ลงไป บ่ใส่หลายอย่างมันส้ม ยั่ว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 อีกจักหน่อยเนาะจ้ะ เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่น้อมากินนำกัน ยายนางขอซีมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ค่อยนัวจ้ะ ขาดน้ำปลาร้าใส่นิดนึง นัวไหม นัวอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ตักใส่ถ้วยพี่น้องจ๋า ตำพริกใส่แกงหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องจ๋าใส่เกลือไปหน่อยนึง อันนี้ก็ตำ พริกนี่ยายนางใส่หน่อยที่สุดเลยเด้นี่พี่น้อง เพราะว่า หน่อไม้ส้มแล้วก็เผ็ดห่อนอยู่แล้วเนาะ บ่ได้กินมาเป็น สามสิบสี่สิบปีแล้วพี่น้องเอ้ยแกง มันคือหลายแท้เนาะบัดนี้ แกงหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องจ๋าน้ำเดือดก็จะเอาตะไคร้ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เอาตะไคร้ใส่ลงไปเนาะเอาพริกใส่ลงไปนะพริกที่เราตำไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยปลาข่อใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อใหญ่จ้ะ อือ เดือดจะข้าวกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เดือดดนเลยเนาะพี่น้องจ๋าเบิ่งโอ้โห เดือดปุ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 ด บาดนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้องจ๋าใส่น้ำปลาร้า ใส่จักสองทัพพีก่อน ใส่ผงนัวจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นหอมแดงอยู่หน่อยนึงใส่ลงไปก่อนเนาะจ้ะ ตามด้วยหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองเนาะพี่น้องจ๋ายายนางล้างสองสามน้ำพุ่นละเนาะ ใส่ลงไป ของแซ่บของหมักของ เดี๋ยวมันฟดจะแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะ เปิดเบิงเปิดเบิงเปิดเบิงว้าว เบิ่งนะพี่น้องจ้ะ โอ้ ว้าวเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิใส่ผักอีตูเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากับต้นหอมอยู่หน่อยนึงเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ผักอีตูลงไปอย่างได้หลายเลยเพราะว่ายายนางมักผักเนาะจ้ะ อืม มันสุดท้ายแล้วเนาะ ว้าว ขออนุญาตซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ จืดไปหน่อยนึง จืดไปหน่อยนึงพี่น้องจ๋าใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงเนาะจ้ะ อืม พอแล้วพอแล้ว มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามากินแกงหน่อไม้ส้มนำกันพุ่น โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า ไปไปกินกันพี่น้องจ๋า